เอาใจวัยรุ่นที่ชอบความกระทัดรัด ขับง่ายคล่องตัว แต่ยังคงความหรูหราสไตล์เบนซ์
กับรุ่นนี้เลยค่ะ รุ่น Hot CLA สองห้าศูนย์ Amg โฉม Facelift ปี สองพันสิบเจ็ด จด สิบแปด เลขไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่นแปดพัน กิโลเท่านั้นค่ะ
รถเล็กแต่แรงด้วยเครื่องยนต์เบนซิน สองพัน ซีซี สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้า Option ครบจัดเต็มด้วยชุดแต่ง AMG Bodystyling รอบคัน พร้อมหลังคาแก้วค่ะ
รถผ่านการตรวจเช็ค สองร้อยสิบ รายการตามมาตรฐานโชว์รูม สภาพสวยพร้อมใช้งานติดฟิล์มรอบคัน ยางปีใหม่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด พร้อมรับประกันหลังการขายถึง หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่นห้าพัน กิโลค่ะ
ราคาสุดพิเศษเพียง หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ
ออกรถกับเราคุ้มค่าคุ้มราคา ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง ฟรีค่าโอน ฟรีค่าใช้จ่ายวันออกรถค่ะ
ค่ะ หากสนใจรถคันนี้นะคะ ติดต่อมาตามเบอร์โทรข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ